อยากให้แฟนเก่าเสียดายและกลับมาทำไงดีคะถ้าคุณอยากให้แฟนเก่าเสียดายเนี่ยหนึ่งคุณต้องรู้เรื่องปมนะครูพูดกี่ไลฟ์กี่ไลฟ์คุณต้องพูดเรื่องนี้ คุณต้องรู้เรื่องปมของเขาก่อนว่าเขามีปมแบบไหน 2 up level ของตัวเองพัฒนาตัวเองให้ตรงกับปมที่เขาต้องการ แค่นี้เองครับนั่นแล้วเขาก็จะรู้สึกว่ารู้สึกเสียดายเขาจะรู้สึกอยากกลับมาทันทีครับ คุณไปดูรีวิวหน้าเพจครูดินะกี่คู่แล้วที่เราผลักดันจนหลายคู่ได้กลับมารักกันเหมือนเดิม การดึงแฟนเก่ากลับมาเนี่ยมันไม่ใช่การจุดธูปจุดเทียนอะไรหรอกครับ มันเป็นเรื่องของสมอง ความรักมันเป็นเรื่องของสมองส่วนอารมณ์ไม่ใช่หัวใจ หลายคนเข้าใจผิดโอ้โหความรักนี่มันต้องรักด้วยใจมันไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่รักด้วยใจต้องไม่หวังผลอะไรทั้งสิ้น แต่ครูถามว่าถ้าคนที่คุณรักเขาอยู่บ้านคุณแล้วเขาไม่ทำอะไรเลยเขาเกาะคุณกินเขาด่าพ่อล่อแม่คุณข้าวน้ำจำปลาก็ไม่หุงไม่ทำผ้าก็ไม่ซักอะไรต่างๆเขาให้คุณหาเลี้ยงอย่างเดียว คุณยังจะรักไหมคุณก็ไม่เอาถูกไหมอ้าวไหนคุณบอกว่าอ้าวแล้วมันต้องรักด้วยหัวใจอ้าวเห็นเขาทำอย่างนี้นะไม่เอาอ่ะความรักมันเป็นเรื่องกำไรขาดทุนของสมอง reptilian brain คุณทำให้เขารู้สึกกำไรสิเขาก็กลับครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับ